สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เรามาเก็บตกประเด็นหลังจากจบเกมบิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นำโด่งจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโดยเกมการแข่งขันของศึกพรีเมียร์ลีกครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ครับลิเวอร์พูลจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านแอนฟิลด์ครับต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งผลก็ปรากฏว่าเป็นลิเวอร์พูลครับที่สามารถคว้าชัยไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของโคดี้กักโปครับที่ยิงขึ้นนำตั้งแต่ในนาทีที่สิบสองครับโดยหลังจากนั้นครับเจ้าบ้านก็ยังมีโอกาสในการขึ้นนำหลายต่อหลายครั้งครับก่อนที่สุดท้ายครับจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของทีมมาสังหารจุดโทษครับปิดเกมในนาทีที่เจ็ดสิบแปดพาลิเวอร์พูลคว้าชัยครับพร้อมนะครับหนีห่างเป็นเก้าคะแนนรั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปซึ่งผลการแข่งขันหลังจากจบเกมนี้ครับทำให้ทีมเยือนของเป๊ปกัวเดโอลาครับไม่ชนะใครมาแล้วเจ็ดเกมติดต่อกันครับรวมทุกรายการซึ่งเป็นการแพ้สี่นัดรวดครับในศึกพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนอกจากนี้ครับก็เรียกได้ว่ามีอีกหลายประเด็นครับที่น่าพูดถึงวันนี้เนี่ยเราเลยจะมาพูดคุยกันดีกว่าครับมาที่ประเด็นแรกกันดีกว่าครับนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงทีมของเป๊ป กัวเดโอลาครับโดยเป๊ปตัดสินใจ drop สองผู้เล่นคนสำคัญครับอย่างเอเดซอนโมราเลสและก็ยอสโกกวาดิโอนั่นเองครับก็ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าเป๊ปเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงทีมบ้างครับหลังจากทีมไร้ชัยมาหกเกมติดต่อกันในทุกรายการซึ่งเป็นการแพ้ถึงห้าเกมเลยทีเดียวครับแต่ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าเป๊ปเนี่ยจะตัดสินใจ drop ผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเอเดซอนนะครับที่เรียกว่าผลงานก็สม่ำเสมอคนหนึ่งครับและให้โอกาสสเตฟานโอเตกาประตูมือสองเนี่ยลงเฝ้าเสาแทนนะครับในเกมที่สำคัญแบบนี้ซึ่งส่วนตัวมองว่านะครับฝีมือของออเตกานั้นก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแต่เรียกได้ว่าก็ไม่ควร drop ผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเอเดซอนนะครับที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับแถมเจ้าตัวครับส่วนตัวมองว่านะครับเก่งในการใช้เท้าเนี่ยมากกว่าออเตกาด้วยซ้ำแถมนะครับในเกมนี้เนี่ยออเตกาครับเรียกได้ว่าก็มีจังหวะที่ได้เซฟหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่เขาก็มีจังหวะที่พลาดเหมือนกันครับในการรวบลุยดิอาร์ตครับทำให้ทีมเนี่ยเสียจุดโทษนะครับอีกคนหนึ่งก็คือยอสโกกวาดิโอครับที่ถูก drop เช่นกันและไม่ได้ถูกส่งลงสนามด้วยครับแต่เคสของกองหลังรายนี้ครับก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าอ่ะเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยปิดฟอร์มอย่างเห็นๆครับในช่วงหลังส่วนนาธานอาเก้ที่ได้ลงตัวจริงครับก็เรียกได้ว่าผลงานเนี่ยก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับมาที่ประเด็นของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันดีกว่านะครับเรียกได้ว่าอาร์เนอร์สล็อตครับยังคงสามารถนะครับยกระดับผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยได้ดีต่อเนื่องครับโดยในเกมนี้นั่นก็คือโคดี้กักโปนั่นเองครับโดยช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเจ้าตัวก็เพิ่งยิงประตูใส่เรอัลมาดริดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้เกมนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสนะครับในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่า เล่นหลายตำแหน่งครับในเกมรุกรวมไปถึงอ่ะเคยถอยไปเป็นกองกลางครับในยุคของเจอร์เก้นคล็อปอีกด้วยแต่ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตครับเจ้าตัวเนี่ยได้ประจำการในปีกซ้ายนะครับอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวเนี่ยคุ้นเคยและก็แจ้งเกิดนะครับซึ่งเกมนี้ครับกักโปที่เปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจนะครับก็สามารถเอาชนะคายวอลเกอร์ครับได้ตลอดแทบทั้งเกมครับแถมนะครับสามารถนะครับเป็นคนนะครับยิงประตูปลดล็อกพาลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นนำตามสัญชาตญาณนะครับเมื่อวิ่งสอดเข้าไปนะครับแปรนะครับโล่งๆพาลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นนำด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับซึ่งซีซั่นนี้ครับกักโปเนี่ยทำไปแล้วแปดประตูครับแล้วก็สองแอสซิสต์ครับจากผลงานยี่สิบเกมซึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าผลงานของเจ้าตัวครับโดดเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแถมนะครับหากยังคงรักษาฟอร์มการเล่นให้สม่ำเสมอแบบนี้ตลอดไปนะครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสครับในการลงเล่นแบบนี้ตลอดไปรวมไปถึงครับอาจจะได้นะครับสอดแทรกขึ้นมาตัวจริงครับแทนที่ของลุยดิอาซก็เป็นได้ครับมาที่ประเด็นที่สองครับของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันดีกว่านะครับนั่นก็คือการแทนที่โกนาเต้สำหรับโจโกเมสนั่นเองครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนครับกังวลไม่น้อยนะครับกับปัญหาการบาดเจ็บของโกนาเต้หลังจากจบเกมครับที่พบกับเรอัลมาดริดซึ่งเจ้าตัวครับโชคร้ายนะครับต้องพักรักษาตัวประมาณหกสัปดาห์ซึ่งก่อนเกมครับทุกคนเนี่ยก็ต่างลุ้นนะครับว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะส่งใครครับจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดค์ระหว่างโจโกเมสหรือว่าจาเรลคอนซาซึ่งสุดท้ายครับก็เป็นกองหลังสารพัดประโยชน์อย่างโจโกเมสครับที่ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงครับแล้วก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวส่วนเจ้าเรลคอนซ่าครับเป็นตัวสำรองลงมาเล่นแบ็คขวานะครับแทนที่ของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งกองหลังวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้ครับก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับแล้วก็เรียกได้ว่ากลมกลืนกับเวอร์จิลฟานไดนะครับแถมนะครับเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าอ่ะแทบนะครับจะไม่มีจุดอ่ะผิดพลาดนะครับแถมนะครับเรียกได้ว่านิ่งนะครับแล้วก็สามารถไว้ใจได้อีกด้วยครับเรียกได้ว่านะครับไม่ต้องห่วงและก็กังวลใจครับในการขาดหายไปของโกนาเต้เลยทีเดียวครับและประเด็นสุดท้ายครับสำหรับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมครับก็ไม่แปลกใจนะครับที่เรียกได้ว่าเริ่มมีแฟนบอลครับตั้งความหวังว่าลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตครับจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นั่นเองครับหลังจากกุนซืออย่างเยอร์เกนคล็อปครับสร้างประวัติศาสตร์พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับปัจจุบันลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตครับที่แข่งไปแล้วสิบสามเกมนะครับนำห่างอันดับสองอย่างอาร์เซนอลและก็เชลซีถึงเก้าแต้มนะครับก็ไม่แปลกใจนะครับที่แฟนบอลหลายคนเนี่ยเริ่มตั้งความหวังนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้และก็พูดด้วยผลงานนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับที่เรียกได้ว่าผลงานเนี่ยยังคงไร้ที่ติครับนำเป็นจ่าฝูงอีกด้วยครับก็ไม่แปลกใจนะครับหากพวกเขาเนี่ยยังคงนะครับรักษาฟอร์มการเล่นให้สม่ำเสมอแบบนี้ต่อไปครับก็ไม่แปลกใจครับที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะทำได้หรือไม่นั่นเองครับโอเคครับสำหรับประเด็นที่น่าสนใจในคลิปนี้นะครับสำหรับผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีประเด็นอะไรให้น่าพูดคุยนะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สีวาเกนครับผม